สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Underground Rivals 2 นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมแข่งรถเหมือนได้แรงบันดาลใจมาจากเกม Need for Speed Unbound นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปชมภาพบรรยากาศกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมมาที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับอันนี้เป็นบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะ นี่ครับ นี่เวลายิงในตัดมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ระบบการแข่งขันนี้ก็ถือว่าไม่ได้บังคับยากจนเกินไปนะครับมันจะมีตัวภารกิจอยู่ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับในช่วงการเล่นครั้งแรกนะเป็นแผนที่แบบ Open World เลยนะครับเราจะวิ่งไปตามจุดก่อน โอเค ยิงไปครับ ไหนวะเนี่ย ปึ๊บ เลี้ยวครับ แล้วเข้าจุดตรงนี้นะครับโอเคเพื่อทำเข้าสู่ในส่วนของการแข่งขันหรือว่า stage ที่เขาบังคับให้เราเล่นนะครับประมาณนั้นนะ มาครับในสนามแรกเนี่ยเราไปดูกันว่าจะเป็นจังไดพี่น้อง โหออกตัวช้ากว่าชาวบ้านเขาเลย ยาวไปครับไม่ต้องกลัวนะเราแข่งกับบอทนะครับเดี๋ยวเราค่อยแซงเอาสำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย
Checkpoint.
YADA Game Center ถูกและดีและปลอดภัยเปิด
You can take sharp turns.
24 ชั่วโมงมีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ YADA Game Center
On sharp turns.
โอ้ยโดนอีกนิดนึงนะครับ โอเค ยาวไปยาวไป โอ้โหนำแบบสวยงามตามท้องเรื่องเลยนะครับนะ ขณะนี้ก็แซงกันไปนะครับ
If you think your car is slow,
เราก็ยังนำเหมือน
try visiting Ahmed's garage to upgrade your car.
เดิมนะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากนะครับ โหทางแบบตาลายมากเลยนะเนี่ยในอุโมงค์อันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ยชน นิดเดียวนะ คือถ้าแบบจะโดนแซงนี่ก็คือชนในคันข้างหน้าอย่างเดียวเลยนะเนี่ย โอเค ไปครับพงไป
Do not miss any checkpoint.
นั่นไงผมว่าแล้วแม่งชน แล้วแม่งมาโคตรเร็วเลยนะเราพลาดนิดเดียวคือแม่งพร้อมแซงตลอดเวลาเลยนะ พร้อมแซงตลอดเวลาเลย โอเคเส้นชัยอยู่ข้างหน้าแล้วท่านผู้ชมครับ เรียบร้อย finish เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากจบการแข่งขันนะครับก็จะมีการสรุปนิดหน่อยนะ แต่เราก็ต้องแบบทำการเล่นนะครับ ผมว่าภาพโดยรวมมันก็ถือว่า โอเคอยู่นะ
Hey, this is Ahmed.
ไม่ได้แย่นะ ครับมันจะมีตัว
Vanessa told me about you.
quest ที่เป็น ภารกิจนะครับ
You're gonna need some upgrades and modifications.
เขาเรียกอะไรนะเป็น
I've got a garage where I do all kinds of things.
ภารกิจที่ เขาจะโทรมาหาเราตลอดเวลานะ
I'm sending you the location now. Come by when you're ready.
นี่ครับ ภาพสวยอยู่นะ อาจจะยังไม่สวยเท่าในส่วนของ Asphalt 9 อะไรแบบนั้นถ้ามันจะเวอร์วังไปนะครับถ้ามันสวยระดับนั้นนะ ระดับนี้ก็พอเล่นได้นะครับที่สำคัญคือเกมนี้ไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตในการเข้าเล่นด้วยนะครับสามารถเล่นออฟไลน์ได้เลย ถือว่าดีนะ เป็นเกมเอาไว้แบบติดเครื่องแบบใช้ได้อยู่นะครับแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนมันจะให้วนๆอยู่แถวๆนี้เราผิดทางหรือเปล่าวะเนี่ย มันเลี้ยวได้แบบ โหดร้ายนะ อยู่ไสเอ่ยพี่น้อง พุ่งไปครับ อยู่ตรงนี้นะครับ ทีนี้มาที่การปรับแต่งรถนะครับ ตอนแรกเราได้ลองแข่งกันไปแล้วใช่ไหมครับมันจะมี รถนะครับตรงนี้มันจะเป็นเหมือนโกดังรถนะ มันจะมีรถอื่นเพิ่มเติมนะครับแต่เราก็จะมีพวกสปีดพวกอะไรแบบนี้ที่แตกต่างกันไปนะครับ เอ้ยคันนี้สวยสีเขียว อันนี้ก็ใช้ได้นะ คือรถมันจะมีเป็นเกรดนะครับถ้าสังเกตนะ มันจะมีเป็นเกรดนะครับ เนี่ย C B ระดับ B นะครับแล้วก็ A แต่ A สีไม่ค่อยสวยเลย มันม่วงแปลกๆนะอันนี้พอใช้ได้อยู่นะครับระดับ S เนาะระดับ A ระดับ A อุ้ยระดับ A คันนี้สวยว่ะท่านผู้ชม อันนี้ SS นะครับทำไมคันนี้ดูสวยกว่า SS ระดับ X X X คือมันแบบ คือมันไปไกลแล้วเหรอ อันเนี้ยเราสามารถ modify ได้นะครับใน modify ตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับมี tuning นะครับก็คือ น่าจะทำการปรับแต่งนะครับก็คือทำการอัปเกรดนะครับเมื่อเรามีเงินนะครับเราสามารถทำการ อัปเกรดตรงนี้ได้นะครับแต่เราไม่มีก็ปล่อยไปก่อน มีเทอร์โบนะครับ ไนโตนะครับ ECU คืออะไรไม่รู้นะครับแล้วก็พวกโช้คพวกอะไรแบบนี้นะครับสามารถปรับแต่งอัปเกรดตามเลเวลต่างๆเพิ่มเติมได้มันเป็นขั้นนะครับ แล้วก็สีนะครับสามารถทำได้นะก็คือมีให้แต่งประมาณนึงแหละพวกลายต่างๆก็มีนะครับ ล้อแม็ก ก็มีให้ปรับนะครับ ไฟ แบบนี้ก็มี นี่ครับพวกควันอะไรแบบนี้คือเราสามารถเปลี่ยนได้นะมันจะมีแสงตรงนี้นะครับแล้วก็สีควัน เนี่ย นี่ เจ๋งอยู่นะ อันสุดท้ายนะครับยังไม่มานะ หลักๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้เหมือนเขาพาเราเข้ามาดูเฉยๆ
Hey, welcome to the Underground Racing Club.
แล้วเดี๋ยวเขา จะโทรให้เราไปเล่นภารกิจถัด
I'm Isla.
ไปนะครับ
Heard you've got some skills. Let's see if they're up to my standards.
เดี๋ยวรอก่อน ว่าเขาจะให้เราไป
I've got a car waiting for you.
เล่นภารกิจอะไรนะ ครับ
Grab it and deliver it to the location I marked.
มีแบบ drift mode ด้วยนะ
And one more thing, bring it back without a scratch.
เปิด drift mode ก็คือเวลาเข้าโค้งมันจะ
See you there.
drift เห็นปะ แต่ว่ามันจะบังคับทางตรงยากนิดนึงนะครับ ไปครับอันนี้ผมเปิดแล้วกันนะลองเปิด on ดูนะครับ อยู่ทางด้านขวามือนะครับ น่าจะใกล้ๆถิ่นเดิมมั้ง อาจจะเราเปิดไปเลย ชนไหม ชนไหม โอเคไม่ชน เยียดเข้าไปนะครับเดี๋ยวเรามาแข่งกันดูนะคือมันจะเปลี่ยนสนามการแข่งขันเปลี่ยนผู้ที่แข่งกับเรานะครับคู่ต่อสู้อะไรแบบนี้นะอันนี้เปลี่ยนรถให้เลยเหรอ เขาแนะนำไอตัว
Calling all cars. We've just had some calls reporting that driver in Cyril Heights.
เฮ้ยโดนตามเหรอวะ เฮ้ยโดนเฮลิคอปเตอร์ตามว่ะ ตำรวจ อันนี้มันโหมดหนีตำรวจนี่ โอ้ my god หยุดให้มันแซงไปกันโอ้โหมันโดนแล้วเนี่ยโดนช็อต มันจะโดนจับนะเนี่ย รีบถอยออกมาก่อน เฮ้ยแม่งโหมดหนีตำรวจก็มาว่ะ ไม่ได้หนีตำรวจธรรมดานะมีฮอมาด้วยท่านผู้ชมครับ ไป แซงไม่พ้นหน่อยโอ้โหแม่งไม่ไปไม่พ้นอ่ะ เดี๋ยวมันจะแบบใกล้เกินไปหรือเปล่า คือแม่งดักหน้าขนาดนี้เหรอเอาเบรก เบรกสิ เอาเบรกเบรกสิ แล้วตำรวจก็มาข้างหลังนะ คือแบบสลัดฮอยากอยู่นะ มันมี HP รถอยู่ด้วยนะครับ ไปไงนี่ จะแบบไอเนี่ยเราก็จะไปพุ่งเราต้องไปตามภารกิจอะครับมันจะมีภารกิจอยู่ พี่ตำรวจยังไม่มานะไม่เป็นไรนะเราไปเรื่อยๆนะ <laughs> ไปเรื่อยๆโอเคด้านหน้าครับ จะเก็บได้แล้ว เอ้ยมันต้องจอดแช่เหรอ ตำรวจจะมากับไหมเนี่ยเดี๋ยวลองไปจอดแช่ดูนะครับ ทำอะไรได้ไหมเนี่ยถ้าเราจอดอยู่นี่นะ เขาก็ทำอะไรเราไม่ได้เหรอ ลองให้โดนจับดิอ่ะ ก็คือถ้าโดนจับแบบนี้ก็คือโอกาสน่าจะแพ้ไปเลยนะครับมันจะมีคูลดาวน์ตัวนี้นะครับ ก็น่าประมาณนี้แล้วกัน ก็มีโหมดที่แบบน่าสนใจด้วยนะครับใครสนใจเกมนี้ลองดูกันได้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ